สวัสดีครับวันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นแรกนะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนี่ ให้ออกกระไหลนาคๆนะครับข้างๆก็สนิมเขียวกินนิดนึงนะครับ นี่นะ นี่ รุ่นนี้ก็จะมีกระไหลทองนะครับว่ากระไหลทองออกนาคๆแบบนี้แล้วก็มี ทองแดงรมดำนะครับ แล้วก็น่าจะมีทองคำนะ ง่ายๆนะพลิกขวามาก่อนนะครับมีขีดตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ชัดเจนนะแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็จะตัดประมาณนี้นะ มันจะไม่ค่อยปรากฏร่องรอยการตัดเท่าไหร่นะสำหรับเนื้อนวะนะ แบบนี้นะครับ ตกนะขออภัย ด้านหลังนะครับหูเจาะประมาณนี้ จะกินมาทางขวามือเรานิดนึงนะพื้นที่ทางซ้ายเนี่ยจะ เยอะกว่าทางขวามือเรานะ แล้วก็จะมีรอยปิ้นเนี่ยนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเหมือนเป็นตะไบตะไบตรงนี้นะครับเนี่ยปิ้นนะครับ เนี่ยครับแต่วันนี้เสียผิวนะครับ สนิมกินนะครับ นี่ ใครมีก็ยินดีรับเช่านะครับ หลักแสนนะครับ2-3 แสนบวกลบแล้วกันนะทองแดงก็แสนกว่าบาท200,000แชมป์จริงๆ200,000นะครับนะ นี่พลิกดูข้างล่างเห็นไหมมีเส้นนะทางขวา นะครับก็เลทอยู่ประมาณนี้เนี่ยไม่สวยก็ลดหย่อนลงไปนะครับนะ ใครมีก็ส่งรูปมาดูได้ยินดีรับเช่านะครับตามลายข้างๆนี้เลยดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าถ้าผมดูชอบผมมีราคาให้นะชัดเจนนะครับ ขอบคุณครับ